สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับพี่น้องชาวไทยเอ้ยไม่ใช่นะฮะวันนี้มาอยู่กับ ดี ไอ วาย เพชรเอกกันอีกแล้วนะฮะ โอเคครับผมทุกคนจะเลือกโจทหารเรือหรือว่าโจรสลัดฮะอยู่แล้วนะฮะโจรสลัดอยู่แล้วนะฮะอยากใช้ผลฮะ ในโจรสลัดนะฮะผมมีผลแมกมานะฮะถือว่าเป็นผลสายโลเกียที่ดี อยู่นะฮะโป้งโอ้มีคืบฮาคิด้วยครับคนนี้ นี่นะครับเลือดผมไม่ตาย โอ้ยทุกคนเขาฆ่าผมได้เลยเนี่ย เลือดผมน้อยเองโอ้โหโอ้โห ผมไม่ทันได้สังเกตว่าเขาจะฆ่าผม ผมไม่ทันได้เห็นคำ ไม่เป็นไรฮะเรา สามารถ เราก็เป็นแค่โบ บังเราก็เป็นแค่บังโปนะฮะ ถ้าจะซื้อฮาคิเนี่ยต้องไปโลกสองได้เท่านั้นนะฮะ ถ้าจะสังเกตว่าเขาไปโลกสองได้หรือยังเนี่ยจะสังเกตได้ที่ฮาคินะฮะสำหรับคนนี้นะก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นสายชาตรีนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ใส่เสื้อนั่นเองนะฮะคนเมื่อกี้ ผมใกล้จะได้อีก skill หนึ่งแล้วครับ ตบ ใช้พลังโอ้ พลังผลมันเหนือมนุษย์นะสิทุกคน ก็คือความสามารถของผลสายพารามิเซียเนี่ยก็คือจะเป็นความสามารถที่เหนือมนุษย์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายโซออน สายสัตว์นะครับ ถ้าเป็นสายแบบแบบนี้นะก็คือสายธรรมชาตินะฮะ ก็คือสายธรรมชาตินั่นแหละ แต่จริงๆผมก็อยากรู้นะว่าทำไมสโมเกอร์มันเป็นสายโลเกียได้นะฮะทั้งที่ สายโลเกียเนี่ยเป็นสายธรรมชาตินะฮะ เออควันมันเป็นสายธรรมชาติได้ยังไงแต่ว่าจริงๆนะควันที่โรงงานโถ แถวบ้านทุกคนเนี่ยก็มันอาจจะเป็นแบบเรื่องธรรมชาติไปแล้วนะมันก็ น่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติ ผลแก๊สเนี่ยมันก็จริงๆนะฮะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ จริงๆนะผลแก๊สมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะเพราะว่า ยังไงเราตดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติใช่ไหมฮะแต่มันก็ไม่ธรรมชาติจริงๆมันนะ กลิ่นมันยังไม่ธรรมชาติเลยฮะแก๊สตดเนี่ย ตดมันคือแก๊ส ชาร์จพลังเต็มแม็กมาล่ ผมควรแล้วที่ชื่อผลแมกมา ใส่ได้เต็มแม็กเลย เต็มแม็กไหมล่ะ เต็มแม็กมาล่ะ ปกติเนี่ยฮาคิในเกมเนี่ยผมน่าจะเห็นแต่ ฮาคิที่มันอยู่แถวดาบนะครับผมคิดว่าฮาคิเนี่ยมัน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 อยู่ที่ดาบนะมันเคลือบอยู่ที่ดาบนะมันไม่น่าจะเคลือบอยู่ที่ตัวคนหรอก แต่ว่ามันก็เรื่องจริงนะฮะมันก็เคลือบอยู่ที่ดาบเห็นก็เห็นดาบผมไหมฮะไม่ใช่ฮะกระบองเคลือบฮาคินะผมสีดำมองอลองช่อง จริงๆเนี่ยผมยังไปโลกสองไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมยังไม่มีฮาคิ โว้ มันโจมตีผมไม่เข้าครับเพราะผมเลเวลเยอะกว่านะจริงๆนะบอสบากี้เนี่ยมันโจมตีแรงก็จริงนะฮะแต่ว่าถ้าเราเลือดเยอะเนี่ยมันก็โจมตี จริงๆนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเลเวลเลยนะฮะทุกอย่างมันเกี่ยวกับเลือดนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ย มันตีเราเข้าง่ายเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเลือดฮะเลือดเราก็ท้อยเดียวแบบนี้เออนะฮะต้องอัพเลือดไว้บ่อยๆนะฮะ เลือดนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากนะไม่งั้น เอเปิด ไอ วี ไอ พี ปุ๊บ นั่นแหละฮะตายเลยนะฮะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามัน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  เลือดมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะในชีวิตผมนะ เลือดผมสองร้อย จริงๆนะ ผม น่าจะสู้บอสบากี้ได้ไม่ใช่เพราะเวลหรอกฮะมันเป็นเพราะเลือด บาย ผลเหี่ยวนี่เป็นถือว่าเป็นผลสายโซออนที่ดี ในหนึ่งผลเลยนะฮะเพราะว่า ถือว่าฟินิกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ ดูในระดับที่ฟาร์มยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ผลฟีนิกซ์เนี่ย ฟีนิกซ์เนี่ยมันก็ มันก็เคืองเคืองนิดนึงนะฮะถ้าให้ฟรีมาเนี่ย มันก็รู้สึกว่าเคืองเคืองนิดนึงเพราะว่าเราแบบ ไม่ได้ใช้ผลฟีนิกซ์มากนะ ผลฟีนิกซ์นี่คือคนโลกหนึ่งแบบมีผล ไฟแล้วเนี่ยแทบจะโยนผลฟีนิกซ์ทิ้งเลยฮะ มันไปโกรธใครมาเนี่ยไอ้พวก มันโกรธใครมาครับ ที่แบบนี้ทำอะไรนะ ชาร์จพลังโอ้ ถ้าใครเล่น บล็อกฟุต นะฮะรหัสแล้วเลเวล เลเวลตันนะฮะก็มาสุ่มผลให้ผมด้วยนะฮะแต่จริงๆมากๆมันก็ดีนะแหละ จริงๆนะฮะน้องผมบอกว่า อย่ากินผลอะไรเด็ดขาดนะยกเว้นผลแสงนะฮะจริงๆนะฮะ ผลมากๆก็ถือว่าฟาร์มดีในผลสายโลเกีย ชนิดหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่า มันค่อนข้างจะฟาร์มดีมากๆเลยนะฮะ ผมว่าผม ทุกคนอาจจะว่าผมเปลี่ยนที่ฟาร์มได้ยังยังฮะนี่มันตีผมตายเนี่ยพวกนั้น ครับเลือดนี่อัพไม่ แค่ยี่สิบมันก็ ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะ ร้อยเก้าสิบห้าเออนะฮะ ร้อยเก้าห้า คือแบบ ไอ้ skill เนี้ยแม่งทุกคนคือมันทำให้ทุกตัวบิวได้เลยอ่ะบิวแบบไกลๆออกนอก ออกนอกสนามเบล เลยอ่ะ คือแรงกว่าไอ้ลูกตบ น่ะ ไอ้ลูกตบของผล ไอ้อะไรนะบักไม้ ดูลูกตบมันเนี่ยนิดนึงดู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 หมัดดูหมัดดูหมัดนะดูหมัดนะดูหมัด โอ้โคตรเบา เบากว่าแมกมาอีกนะ นี่แมกมาปิวกระเด็นโคตรไกลเลย แต่ว่า เริ่มแรกเนี่ยไอ้หมัดเนี่ยจำเป็นมากนะฮะจริง ดาบนี่ยังไม่จำเป็นเท่าเลยนะ คือตอนนี้ผมอยากได้ skill ใหม่มากกว่านะฮะ ผมไม่เน้นเวลเลยนะผมอยากได้ skill ใหม่อะ ใครแย่งผมก็ผมฆ่าตายหมดแหละ ถ้า บล็อกฟุตหน้ามีให้หาผลไม่มีส่งผลก็ดีนะฮะ เพราะว่ามันจะได้เล่นสนุกขึ้นนะ เออเรื่องแบบนี้แหละก็ได้ดูดอกได้ดอกนะฮะ งั้น ผมผมตายแน่ๆนะฮะถ้าผมไม่มีผล อยู่ไม่ได้นะถ้าไม่มีผลแล้วคนอื่นเจอผลกันหมดอ่ะอ้าเลยนะ ร้อง เง่ ตายเยี่ยวแบบเนี้ย สิ่งหนึ่งนะฮะ คือ หน้าเก่าผมเนี่ย คือมัน แบบ เลเวลเยอะกว่ารหัสนี้อีกนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายมาเยอะแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายชาววัยรุ่นชาวไทย เอ้ บ๊ายบายครับวัยรุ่นชาวไทย โบง เย้ เป็นบ๊ายบาย